มาพี่น้องกินข้าวยามมื้อเช้าเด้อนี่ เฮ้ย จะคือว่าเอาอันนั้นปิดไว้แน่นี่ แกงหน่อไม้ดอง <laughs> แกงหน่อไม้ส้มจ้าทุกคนเอ๋ย แซ่บเด้อ เขาจะกินหยังแต่ละมื้อ ตื่นมื้อเช้าขึ้นมา อากาศเปลี่ยน เสื้อขี้มูกกึกๆ ได้ผม แซ่บคัก แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บอยู่
แซ่บเบิดพ่อใหญ่สุ แนวกินนี่ คันบ่ใส่น้ำตาลแซ่บเบิด ใส่น้ำตาลไปบ่รอด กินได้ค่ะ มื้อวานหวานคักหวานแน่เนาะ เฮ้ย แกงเขียวหวานก็อย่าสู่หวานได้เถิน เห็นว่าก็ได้ ฮ้ายกว่าน้ำตาล ฮ้ายกว่าของหวาน เมื่อวานจะมีแนวแซ่บบ่พ่อใหญ่
หวานบ่
ไคแน่แต่ทอดไก่บ่
ไคแต่ทอดไก่บ่
กินข้าวบ่อุ่นท้องบ่อุ่นว่า ข้าว พ่อใหญ่เลี้ยงมันยังมักกินข้าวเจ้า มันยังกินบ่เบิด คำบักใหญ่คือเก่า บางคนว่าคลิปกินข้าวคลิปอาหารมันบ่มีเนื้อหาหมู่เจ้าอย่าไปเฮ็ดลงเด้อเพิ่นว่าห้ามถ่ายลง เพราะว่ามันจะไม่มียอดวิวเพิ่นว่า ทุกสิ่งอย่างที่เฮาเฮ็ดลงไปเนื้อหาของมันก็มีอยู่ในหั้นแหละพี่น้อง ยายสมว่านะ อันนี้ยายสมเฮ็ดคลิปกินข้าว เนื้อหาคืออะไร เนื้อหาก็คือกับข้าวแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองแซ่บๆ ก็เนื้อหา พิจารณามันสิมีหน่อยหรือมีหลายก็แค่นั้นแหละ แต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ย
คือกินข้าวบ่
ช่องใหญ่ๆเพิ่นสิมีอีหยังล่ะพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าใส่เข็มขัดแล้ว มื้อนี้สิไปงานออกอีเวนต์นั่นอีเวนต์นี่เด้อ กำลังแต่งโต พู้นยอดวิวพุ่งไปเป็นล้าน เพิ่นก็มีเนื้อหาของเพิ่นคือกัน เฮ็ดหยังลงไปมีเนื้อหาเบิด คือตอนสิมีหลายมีน้อยแค่นั้น
ถ้าบ่กินข้าวก็มีกำลังเฮ็ดเนื้อหาบ่
แม่น กินข้าวก็มีเนื้อหาในการกิน
ถ้าบ่กินข้าวนี่บ่มีกำลังเฮ็ดเนื้อหาเลยคนเนาะ
ครับ
เริ่มแรกก็กินข้าวแล้วเนาะ กินข้าวกินน้ำเนาะ มีกำลังสู้ต่อไปบ่
เมื่อวานเห็นนั่น เห็นเห็ดนางฟ้าที่เอาพากันไปปาดอัน เอาไว้ถ้าเพิ่นสิต้มยำนะ คิดอยากกินเอามาเฮ็ดส้ม เห็ดส้มแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเห็ดนางฟ้า เอามานึ่งก่อน นึ่งให้สุกก่อน แล้วเอามาคั่นส้มใส่เกลือใส่ข้าว เฮ็ดคือกันกับส้มมั่วส้มเนื้อส้มหมูนี่แหละพี่น้อง แต่มันคือส้มเห็ด <laughs> บ่ได้ดิบเด้อจ้าเพราะว่าเรานึ่งให้มันสุกก่อนเนาะ อืม ฮะพี่น้อง ลืมไปยาวโพดเอาบ่